ทิดก๋วยรุ่นเวลาครับสวัสดีพี่น้องทุกๆคนครับมาครับพี่น้องฉันจะพามาดูอีกรอบหนึ่งการช่วยงัวทำคลอดนะครับทำคลอดช่วย แม่วัวนะครับตอนนี้เป็นวัวแม่ใหม่นะครับ สังเกตการดูแล้วเมื่อกี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงออกไม่ได้ครับเดี๋ยวลูกวัวจะตายครับเป็นแม่ใหม่ เชือกที่ใช้คือเชือกแบบนี้นะครับฉันก็ไม่รู้แล้วว่ามันคือเชือกอะไรนะครับเรียกว่าเชือกแบบเชือกโดนน้ำแล้วมันมีมีลื่นนะครับอันนี้จุ่มน้ำมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับทำเป็นผมแบบนี้ฉันจะมามาดูวิธีการมาใกล้ๆพี่น้อง นี่เป็นขาขาขาวัวลูกวัวนะครับ นี่ครับมัดเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่มัดมัดต้องมัดแค่บริเวณนี้เด้อครับดูครับ ผมจะมัดอีกอันหนึงให้ดู ดูเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เด้อ อย่าไปมัดตรงคอขาเลยครับ มัดคอขาพิษเด้อพี่น้องนี่มัดวิธีมัดที่ถูกต้อง นี่นี่นี่ครับมัดแค่บริเวณนี่เห็นไหมครับนี่ตรงอุ้งนี่ตรงนี้ นี่แค่นี้พอเด้อครับมัดนี่นี่คือวิธีมัดที่ถูกต้องเด้อพี่น้อง ดูเด้อครับ โอ้ตรงนี้น่าสนใจใช่ไหมนี่
ฮึแกะแกะแกะ
ดูเล็กเล็กดึงเป็นเล็กแบบนี้นะครับพี่น้อง ครับ เล็กดึงเป็นเล็กแบบนี้เนาะพี่น้อง ดูเวลา มิใช่ว่า มิใช่ว่าเราเองเอามันจะมีผมตรงนี้นะครับเอามาเกาะก็ มันจะมีหัวให้เกาะตรงนี้เกาะไป มิใช่ว่า อยากถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ไล่มาดึงไล่มาดึงมานี่เนี่ยนะครับพี่น้องฉันไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นเด้ครับ อันนี้มันเดี๋ยวจะตายครับอันนี้ฉันดูแล้วมันมันออกไม่ได้พี่น้อง เดี๋ยวจะตายครับ ครับค่อยๆ ถอยหลังไปให้พี่น้องเลยดูจังหวะงอเบงนี่ ถอยหลังอะไรกัน ดูดูจังหวะงอเบงค่อยกดลงดึงดึงเชือกให้ตึงก่อนเด้อครับพี่น้องถ่ายเฉียงมาเห็นตรงนี้ไหม ดึงเชือกให้ตึงก่อนครับ บางทีงอมันเจ็บเจ็บนักมันจีร้องมันจีทิ้งตัวลงหนังมันจียากพี่น้อง นั่นนั่นเห็นไหมครับ นี่ครับพอได้เชือกตึงพอได้เชือกตึงเด้อครับดูจังหวะงอเบงเห็นเห็นงอเบงค่อยกดลงครับเดี๋ยวเราลองจังหวะนั่นเบงเรากดลง ปึ๊บแล้วก็ยกขึ้นครับตามจังหวะงอเบงเด้อ แล้วค่อยนั่นเบงแล้วกดลงครับปึ๊บปึ๊บนั่นออกเรียบร้อยครับ นี่ครับออกแล้ว ถ้าออกแบบนี้เนาะ ถ้าออกแบบนี้ก็ดึงออกเลยเลยครับมีต้องรอจังหวะงอเบงนึงออกแต่ว่าฉันจะทิ้งไว้แบบนี้ให้งอหน่อยคายน้ำคำออกก่อนนี่เห็นไหมครับ ดูครับให้คายน้ำคำออกแบบนี้ก่อนเด้อพี่น้อง จักแป๊บจักห้าวิจักสิบวินะครับ นี่ออกแล้วนี่ทีนี้ก็ดึงเลยครับ นี่เรียบร้อยแล้ว ให้ดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกหัวก่อน นี่เลยสิ่งสำคัญพี่น้อง นี่ครับฟางนี่เด้อแย่จมูกครับแย่จมูกลูกงัวให้จามให้อะไรก่อนครับช่วยนี่ครับแบบนี้ นี่ นี่ครับ โอเคครับไม่มาดูเพจ ตัวนี้นี่ ตัวเมียครับหมานไหมครับ ตัวนี้ เช้านี้คือตัวที่สี่แล้วเด้อพี่น้อง ตัวตัวที่สี่แล้วเด้อนี่ตัวนี้เช้าเดียวนี่ตัวที่สี่แล้วเด้อนี่นี่ตัวเมียนะครับตัวเมีย โอเคครับเดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับพอที่เข้าใจเนาะที่แนะนำวิธีการช่วยงัวแม่งัวทำคลอดนะครับ การมัดคอขาดึงที่ถูกต้องการ ต้องรอจังหวะแม่งัวเบ่งแล้วค่อยกดลง วิธีที่ถูกต้องทำแบบนี้เลยครับ ทำแบบนี้ทั่วประเทศทำแบบนี้นะครับอิสราเอลก็เขาทำแบบนี้ทั่วประเทศเลยครับ เพราะว่าพอดีฉันได้ไปอบรมมาไปฝึกอบรมมานะครับฉันก็เลยค่อนข้างที่จะรู้หลักการนิดนึงนะครับพี่น้องเด้อไม่ใช่ว่าฉันไม่คิดเองทำเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ